มาเก็บอันผักพี่น้องมาลักผักเพิ่น เออ คะน้าเดนมาร์ก เบิ่งนี่ เก็บแบบสบายสบายบ่ต้องย้านสวัสดีจ้าโดนแล้วบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะ มื้อนี้เลิกงาน ไปสวน เออกลับมา เก็บผักจะไปลวกกินผักคะน้าเดนมาร์กนี่ เบิ่ง มีแต่ก่อใหญ่มึงดูพุ่นน่ะ โอ้ยกำลังสิออกดอก เนี่ยกำลังสิออกดอกนี่หวานหวานพี่น้องเก็บเก็บ อ้าวเก็บลมก็แห้งแห้ง ได้ก่อใหญ่ เอาไปผัดเนาะไปเฮ็ดผักดองไหมเฮ็ดสุปผัก เด็ดเอาแต่ก่อใหญ่มัน นี่แต่ก่อบักใหญ่ๆเอาถังมาใส่ ป๊าดปีนี้ก่อใหญ่ขนาดได้กินไว นะ เบิ่ง อันนี้บ้านลูกสาวนี่ นะ เก็บข้างบ้านลูกสาวสวนพ่อใหญ่ซ่อน นี่ เก็บห่างๆเอา เก็บอันนี้ เด็ดเอาแต่ยอดมันเนาะ สองยอดก็อิ่มแล้วเด้อพี่น้องมันใหญ่หลายพุ่น โอ้ย คักขนาด โอ้พุ่น โอ้ยกูด งามกำลังขึ้นยอดอันนี้ขึ้นเร็วกว่าหมู่ นี่ดอกกำลัง หาอันใดที่มันกำลังสิดอก แห้ง นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เดนมาร์ก ฝนบ่ตกแต่ลม ปาดมีแต่บักบวบนวดชอบผมมือบ่ติดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ พุ่น หาหม้องใดมันงามๆเนาะเพราะว่าอีกจักหน่อยพุ่นล่ะ อีเดือนหน้าพุ่นจังดอกจังสิออก คักนี่กำลังจูมดอกเห็นบ่ ดัดเด็ดสูงๆอ่อนอ่อน ตอนนี้หวานหวานเด้อคะน้าอันฝรั่งนี่ นี่ เอา <laughs> กินให้อิ่ม ปีนี้กินให้สะใจ ปีใดก็กินสะใจอยู่ดอก เฮาบ่ได้ไปลักเอาเนาะ พ่อใหญ่ซ้อนเราบ่ห่วงดอก กำลังออกดอก กำลังจุ่มๆดอก อือ จะย่อนๆเอา เก็บเอาแล้วไป เราบอกว่า พ่อใหญ่ซ้อนเราบ่ห่วงเนาะ เราบอกว่าคันภาษากินซื่อเอาคันรถมาใส่ก็บ่หมดดอก เราว่าจั่งซี้ <laughs> เก็บเอาทีๆ โอ้ย งามคัก เบิ่งพุ้น ทุ่งไร่ทุ่งนา <laughs> รถคู่ใจ แต่ละถัง เอาถังมาใส่เอา บ่ได้เอาตะกร้ามา เอาแต่ไปซื้อถังมาพอดีเลย นี่ นี่กอนี่ ใหญ่ ต้นใหญ่ มีแต่ต้นใหญ่ๆ ปีนี้งามขนาด ปีนั้นอยู่แถวบ้านแม่ดองอ่ะ บ่งามปานใด แต่ปีนี้เรา มาหว่านหม้องนี้ เขาสิหว่านซ้ำกันบ่ได้ เพราะยามนี้รวยคัก ที่เต็มไปหมดเลย เก็บต้องหย่อนๆเอา เงินโจโก บ่ทันได้ฉีดยาเลยนี่ ใส่ปุ๋ยซื่อๆ งามคัก บรรยากาศ เอ้ย ขนาดพี่น้อง เอานี่เด้อ เอาไปแกงนะ เฮ็ดอัน อุ้ย หัก หักก็เอา ขี้ลายสร้างหัวมัน แกงส้ม เนาะ นี่ แซ่บคัก เก็บไปเรื่อยๆ บ่เต็มถังก็บ่กลับ <laughs> เอาเต็มถังนี่ล่ะ เอาไปเฮ็ดส้มผัก ลืมโตเห็นมันงาม หย่อนๆเอา นี่ นี่ก็งามคัก กำลังแตก หวานกว่าคะน้าไทยเด้อ คะน้าไทยสิออกอัน อันนี้เม็ดมันเขาสิเอาไปเฮ็ดน้ำมันเนาะ เห็นไหม เฮ็ดพวกเนย เนยทาขนมปัง เฮ็ดน้ำมันอัน น้ำมันทอดน่ะแหม นั้นพวกเฮ็ดกับข้าวอะ อืม ถังอยู่ไกล อู้อันซ่อนเด้ โอ้ กบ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  เอ้ยก่อเบิ่งดู พุ่น ก่อใหญ่ขนาด ปีนี้ได้กินก้อนหมูแล้วเว้ย เดนมาร์ก เอ้ย นี่ ต้นนี้ส่งคืนออกดอกกระมูลใหญ่กระมูงาม พุ่น ย่างหาถังกัน โอ้นี่เด้ ข้ามได้จังได ออกดอกนี่ เบิ่งแหนงแตก โอ้ขี้งัวติดอยู่นี่ใส่ ใส่ปุ๋ยธรรมชาติเนาะ ขี้งัว บ่เก็บกระเทียมเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวกระเทียมปล่อยไปหั่นก่อน หาเก็บผักอันนี้ แทน อืม มันเป็นดอกดอกเป็นดอก มันสวยๆเลยดอกเลย โอ๊ย เหยียบหักก็ต้องเอาเด้อเพิ่นโอ๊ย ขี้ร้ายเด้ไปเหยียบก็ได้ อืมเขาใส่ปุ๋ยธรรมชาติเนาะ บ่แม่นปุ๋ยอัน เคมีปุ๋ยหยังคือบ้านเราเขาใส่เนาะ อันนี้สิเป็นปุ๋ยขี้งัว งามคัก มีต้น ข้างหน้าผมมือโปรตีนนะ ถ้ามันเป็นข้อแขนก็มีบางทีบางอัน อืม เวลาอัน เอา กับเจ้าของคนเนาะ เข้าป่าไปไปหาเก็บเสียวสันหลังบูบบูบพี่น้องไปลักของเขา ที่นี่บ่มีหม่องลักแล้ว อัน อยากกินก็มาเก็บกับสวนพ่อใหญ่นี่ล่ะ โอ้โอ้ย อันลมแห้งๆวัดกินพี่น้อง นี่ <laughs> ผักกาด เดนมาร์ค ต้นดอกสูงนี่ เฮ้ย นี่ อวบอัน มันมันสิออกมันมันหวานหวานๆเนาะเนี่ยบ่คือคะน้าไทยเด้ อันนี้คะน้าฝรั่ง เนาะ ไป เฮ็ดเขาไปเฮ็ดอัน น้ำมันน่ะแหม แล้วก็เฮ็ดเนย นี่ เบิ่งนี่โอ้ <laughs> เอาดอกดอก นี่ อันนี้สองต้นนี่คู่กัน ดอก มันจั่งแซ่บ ดอกมันสิหวาน พอแล้วพี่น้อง เนี่ย บางหันเอาถัง ถังมาเนาะ มันเก็บบ่ถนัด มันลืมหม่อง <laughs> เอาถุงมา <laughs> เอาแต่พอพ่อกินเนาะคุณ เห็นบ่ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะจ้า เบิ่งคลิปอัน เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆเนาะให้เบิ่งไปเรื่อยๆ เพราะว่า ช่วงนี้ยุ่งงานอยู่ ยุ่งงานก็เลยบ่มีเวลาไปเฮ็ดคลิปเห็ดก็บ่ทันได้ออกดอกพี่น้อง เดี๋ยวประมาณ เดือนหน้าเห็ดหูหนูก็สิออกแล้ว คันไปเก็บตอนนี้ก็สิได้แต่ เห็ดอันหูหนูแห้งเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ